สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกๆท่านนะครับ และสวัสดีนะครับเด็กๆในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ในการเรียนวันนี้นะครับ เด็กๆก็จะมาพบกับคุณครูนัทเหมือนเช่นเคยนะครับ ในการเรียนสื่อเรียนออนไลน์คอมพิวเตอร์ช่วยสอน รายวิชาสุขศึกษานะครับเด็กๆ และสำหรับการเรียนในวันนี้นะครับคุณครูนัทนะครับจะให้เด็กๆนะครับได้ฝึกท่องและเรียนรู้ถึงหลักสุขบัญญัติสิบประการ หลักสุขบัญญัติสิบประการนั้นคืออะไร หลักสุขบัญญัติสิบประการนั้นก็คือข้อกำหนดที่เด็กและเยาวชน และรวมไปถึงนะครับประชาชนทั่วไปควรปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอจนเป็นนิสัย เพราะผู้ที่ปฏิบัติตามสุขบัญญัติสิบประการจะเป็นคนที่มีสุขภาพดี ทั้งร่างกาย จิตใจและสังคม ซึ่งจะส่งผลให้มีสุขภาพแข็งแรง มีสมรรถภาพในการเรียนและการทำงาน โดยสุขบัญญัติสิบประการ หรือสุขบัญญัติแห่งชาตินี้นะครับ รัฐบาลนะครับได้ประกาศให้ดำเนินการและเผยแพร่ ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พศสองห้าสามเก้า นะครับ ดังนั้นนะครับ จึงได้กำหนดนะครับให้ทุกวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนั้นนะครับ เป็นวันสุขบัญญัติแห่งชาติอีกด้วยนั่นเองนะครับ หากเราพร้อมแล้วนะครับ เราจะไปเริ่มท่องและเรียนรู้กันถึงสุขบัญญัติสิบประการกันได้เลยนะครับ สุขบัญญัติสิบประการประกอบไปด้วย ข้อที่หนึ่ง ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด เช่น อาบน้ำทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง และสระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอ เพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรค ถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลาทุกวัน และใช้เสื้อผ้าที่สะอาดไม่อับชื้น และให้ความอบอุ่นเพียงพอ ข้อที่สอง รักษาฟันให้แข็งแรง และแปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธี เช่น แปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธี อย่างน้อยวันละสองครั้ง คือเวลาเช้าและก่อนนอน หลีกเลี่ยงการทานลูกอมลูกกวาด เพื่อป้องกันฟันผุ และไม่ควรใช้ฟันกัดขบของแข็ง ข้อที่สาม ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารและหลังการขับถ่าย เช่น ล้างมือด้วยสบู่ทุกครั้ง ก่อนและหลังการเตรียมปรุง รับประทานอาหาร และรวมทั้งหลังการขับถ่าย ข้อที่สี่ กินอาหารสุกสะอาด ปราศจากสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาด เช่น เลือกซื้ออาหารสด สะอาด ปลอดสารพิษ โดยคำนึงถึงหลักสามป คือ ประโยชน์ ปลอดภัย ประหยัด ปรุงอาหารให้ถูกสุขลักษณะ และใช้เครื่องปรุงรสที่ถูกต้อง โดยคำนึงถึงหลักสามส คือ สงวนคุณค่า สุกเสมอ และสะอาดปลอดภัย ข้อที่ห้า งดสูบบุหรี่ สุรา สารเสพติด การพนัน และการสัมสอนทางเพศ เช่น ผู้ที่จะมีสุขภาพดีตามสุขบัญญัติสิบประการ ต้องงดสูบบุหรี่ งดเครื่องเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์ งดใช้สารเสพติด งดการเล่นการพนัน และนอกจากนี้ต้องส่งเสริมค่านิยม รักนวลสงวนตัว และมีคู่ครองเมื่อถึงวัยอันควร ข้อที่หก สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น เช่น ให้ทุกคนในครอบครัวช่วยกันทำงานบ้าน สมาชิกทุกคนในครอบครัวควรปรึกษาหารือ แสดงความคิดเห็นร่วมกัน และควรมีการจัดกิจกรรมสนุกสนานร่วมกันในครอบครัว ข้อที่เจ็ด ป้องกันอุบัติภัยด้วยความไม่ประมาท ข้อที่แปด ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพประจำปี เช่น ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละสามครั้ง และตรวจสุขภาพประจำปีกับแพทย์อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ข้อที่เก้า ทำจิตใจให้แจ่มใสร่าเริงอยู่เสมอ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สิบนะครับ มีจิตสำนึกส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม และนี่นะครับก็คือสุขบัญญัติสิบประการนั่นเองนะครับ และสำหรับการเรียนที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็ได้เรียนกันไปนะครับ ถึงหลักสุขบัญญัติสิบประการนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดสิบข้อนะครับเด็กๆ และถ้าหากใครนะครับปฏิบัติได้ตามสุขบัญญัติสิบประการนี้นะครับ รับรองว่านะครับ จะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยมาเบียดเบียนแน่นอนนะครับ และสำหรับการบ้านประจำวันนี้นะครับ คุณครูนัทนะครับจะให้เด็กๆนะครับ อัดคลิปนะครับ การท่องสุขบัญญัติสิบประการ ส่งเป็นการบ้านนะครับ และสำหรับในวันนี้นะครับ คุณครูนัทนะครับ จะขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ และสัปดาห์หน้านะครับ เราจะมาพบกันที่โรงเรียนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนครับ